สวัสดีครับ สวัสดีครับ มากดแชร์กันหน่อยวันนี้เราไม่มีอะไรมาก อยากจะให้ดูสำหรับลูกค้าสาย Ford นะครับ สาย Ford ว่าเอ้ยทำไมหลังๆ AZC Ford Everest อะไรอย่างเงี้ยถึงมาทำเยอะ นะครับ ทำไมช่วงหลังๆลูกค้าเริ่มไม่ต้องขับไปไกลแล้ว เริ่มแวะมาส่งพระพาดอนเมืองเริ่มมีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆกับ Ford Everest นะครับเราดูแลกันยังไงปัญหารุ่นนี้เป็นยังไง ลองกดแชร์ดูนะครับแล้วเราดูแลหลังการขายแบบไหนในเรื่องของ Ford นะครับปัญหาจุกจิกของ Everest เนี่ยมันมีอะไรบ้างมันเกิดจากตัวรถเองหรือมันเกิดจากอุปกรณ์ที่มันไม่ดีหรือเกิดจากการติดตั้งนะครับ มันมีหลายสาเหตุนะ มันมีหลายสาเหตุเพราะนั้นใครที่เพิ่งเข้ามาก็ฝากกดแชร์หน่อย อย่างวันนี้เราก็ดูแล Ford กันก็ประมาณสามคัน นะครับสามคันในเรื่องของ Ford นี่เราดูให้นี่ เนี่ยนะครับสามคันเลย สามคัน เนี่ย ชุดใหญ่อย่างนั้นเลย ชุดใหญ่กันทั้งนั้นนะครับในเรื่องสาย Ford นี่ นะ ดูแลกันไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ ใครที่เพิ่งเข้ามาก็กดแชร์ได้นะครับ บ่ายสามบ่ายสี่วันนี้ไม่แน่น ปิดสี่ทุ่มนะ เบรก Accord คันไหนครับเบรก Accord คันไหนครับ เบรกเคลมเหรอเปลี่ยนสีเหรอ ใช่เปล่า เบรกเปลี่ยนสีหรือเปล่า เอ้ยคันนี้ คันนี้ก็ชุดใหญ่ อย่างคันนี้นี่อันนี้ไม่มีอะไรคันนี้คือ service อย่างเงี้ยอ่ะเวลาลูกค้าต้องบอกก่อนนะครับเอเวอเรสต์เนี่ยเวลาที่ใส่ลงใส่ล้อใส่ strut ชุดใหญ่หรือใส่เบรกไปเนี่ย ผมจะมีเช็คระยะนะครับอย่างที่บอกว่า เนี่ย เบรกใช้แล้วเป็นยังไงมีไฟโชว์ไหมระยะเบรกมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมเพราะฟอร์ดเนี่ยแค่ระยะเบรกผิดนิดเดียวเนี่ย ไฟโชว์เลยนะ ไฟโชว์เลยเพราะนั้น เอเวอเรสต์ เฮ้ยทำไมมันเอียงวะ มันเอียงวะเนี่ย หน้ามันเอียงวะ ไอ้คันเนี้ย
อ๋อบอกก่อน
ล้อ เบรก ช่วงล่าง เราก็จะนัดเข้ามา service เบรกคันนี้ไม่มีปัญหาอะไรไม่มีไฟโชว์ไม่มีอะไรแต่ว่าเราต้องเช็คระยะ เพราะฉะนั้นใครที่ใช้ Ford ทำที่ไหนก็ตามแต่นะครับเวลาเบรกใส่เบรกพวกชุดใหญ่ไปเนี่ยอย่าเพิ่งไปด่าร้านเขาเยอะนะ เออแต่อย่างผมเนี่ยผมไม่ใส่นะไอตัวปรับแรงดันอะไรอะไรอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ สามสี่หมื่นอะ ไม่ต้องใช้นะเบรกนึบนับเลย อ่ะอย่างคันนี้คันนี้ป้ายแดงคันนี้ใส่ไปเนี่ย เบรกมือนะครับ เนี่ยอย่างลูกค้าล็อตที่แบบว่า ตัว มอเตอร์เบรกมือมันไม่ตรงเกลียวเนี่ย นะครับเดี๋ยวให้ดู จะมีเรื่องเรื่องมอเตอร์ตัวนี้นี่พวกเนี้ย มอเตอร์ตัวนี้ถ้าไม่ตรงเกลียวกับ Ford นะ ใช้ไปนานๆนะครับ ไฟมันจะโชว์ ครับ เกลียวที่เวลาที่มันหมุนเนี่ยหมุนเข้าหมุนออกเนี่ย หมุนเข้าหมุนออกเนี่ยตัวดีเลย นะครับตัวดีเลย เพราะฉะนั้นบอกเลยว่า Ford นี่ดูแลหลังการขายนี่ต้องปึกนะไม่งั้นเราไปด่ากันยับ นะครับด่ากันยับเป็นไงคันนี้ เปลี่ยนเกลียวเหรอ
เปลี่ยนเปลี่ยนมอเตอร์ไฟฟ้าใหม่
เออ แล้วตอนใส่ไปคันนี้ได้ดูอ่ะได้ดูป่ะ
ดูครับมันก็ลองวิ่ง test
เป็นไง
ก็วันที่ใส่ไปไม่มีปัญหาครับ
เออ แล้วเปลี่ยนไปมันจะหายเหรอ
เปลี่ยน เปลี่ยนชุดเทตัวนี้ไป
ครับ ถึงบอกว่าทุกคันที่เป็นเอเวอเรสต์เนี่ยผมจะมีเช็คระยะตลอดมีไฟเช็คระยะให้นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยอ่ามาเช็คแล้วไม่มีปัญหาไฟไม่โชว์ก็ส่งลูกค้ากลับบ้าน นะครับอย่างคันนี้ก็เพิ่งมาชุดใหญ่ เพิ่งมาชุดใหญ่นะครับเดี๋ยวใส่เพิ่ม นะครับ ใส่เพิ่ม เนี่ยฟอร์ดเยอะเลยวันนี้ ก็แปลกนะลูกค้าเหมือนนัดกันมานะบางวันซิตี้กับซิตี้บางวันซีวิกกับซีวิกบางวันเบนซ์กับเบนซ์เต็มไปหมดบางวันพอร์ชกับพอร์ชเต็มอู่ อ่ะพอวันฟอร์ดกับฟอร์ดเต็มอ่ะ เหมือนนัดกันมาไงไม่รู้ เฮ้ยคันนี้ไม่รับรถเหรอ นี่คันนี้โอ้เห็นเดินไม่เต็มคิดว่าพังซะแล้วเอาแล้ว ไม่ใช่นะหัวเทียนบอด กินหัวเทียนที่ป่ายเลยรถแรงๆเลย รับด้วยรับด้วย
เพราะว่าเล่นเล่นเกินแล้วอะ เล่นใหม่อะ เอามาสิบกว่ามือแล้วนะ
ไหน กี่มือแล้วระดับเจ็ด
ก็เล่นเก่าเต็มหมดอ่ะ
ถามถามสจดิ แต่รถพวกนี้มันก็มือเยอะอยู่แล้วรถปีเก่า
ของของของนายนะ ครับงั้นถ้าผมเรียกรถเลย ได้ครับพี่ขอบคุณครับ
อะไร
ครับ
เรื่อยๆนะครับใครถามอะไรถามได้นะครับ เพราะว่าเวลาตอบแต่ละคนจะมีเวลาเยอะหน่อยนะครับใน Facebook เนี่ยนะครับเวลาตอบจะเยอะเพราะว่าคนดูน้อยพอคนดูน้อยทุกคำถามเนี่ยจะได้คำตอบอย่างละเอียด ได้คำตอบอย่างละเอียดนะครับ ดูเลยดูลูกค้าผมนี่ทำไม่ดีนี่มีโดนนะ ทำไม่ดีนี่มีโดน ดูลูกค้าลูกค้าแต่ละคนนี่ไม่ธรรมดา แม่ทำรถไม่ดีเดี๋ยวกูโดนอุ้มไอ้เหี้ย นะฮะ จริง ว่า อะไรล่ะฮัลโหล เออ ใช่ก็กะซื้อถูกๆอะไร เหรอ มันขายได้ไหม ก็ขายอยู่เลขห้าใช่ไหมห้าเก้าอย่างเงี้ยเหรอ รถมีของ ต่อแล้วต่อแล้วจบแล้ว ต่อแล้ว จบแล้ว เพราะว่าที่เก่าแม่งซื้อสี่สิบกว่าเอง เออไอ้ที่เก่าแม่งซื้อสี่สิบกว่ากูก็เลยเพิ่มให้โอเค แต่รถเล่มเยอะๆงี้ไม่เป็นไรมันรถเก่าอะนะ ปกติอยู่แล้วไม่เหรอไอ้เล่มแบบเลขก็เยอะ เพราะมันเปลี่ยนเล่มไงเล่มเต็ม เออเล่มเต็มออกงานเล่มเต็ม ไหนดูหน้าที่แปดไม่อยู่แล้วกูซื้อแล้วเนี่ยเจ้าของอยู่นี่กำลังจะจ่ายตังค์ ดูหน้าที่แปด นี่ไงเขียนนะว่ากรณีรายการต่อเต็ม ออกใบแทนคู่มือคู่มือเลขที่ปึ๊บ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 แล้วก็มีเลขเดิมมา ไม่มีมีแค่นี้หน้าที่แปดไหนดูหน้าที่แปดสิ
นี่ห้าสิบแปด
เออไม่มีอะไรมีอันเดียว
ห้าสิบ
ไม่มีอะไรเลย
แถว
ใช่มีอันเดียว หน้าที่หกก็สวยไม่มีอะไร หน้าที่แปดก็มีแค่นั้นแหละ อันเดียว ไม่มีเลยข้างหลังไม่มี ใช่ โอเคตามนั้น thank you เอ้า ก็ราคานั้นแหละถูก
ได้เข้าไปใช้
มา จ๋า
อันนี้ลดได้เท่าไหร่
อะไร
คันเนี้ย
ใครซื้อ เย็ด อ้าวไปไหนแล้วกรรมกร
อยาก
บอกไปอะไร
อ่ารอบโน้นเราเคยส่งรูปไปแล้วรอบหนึ่งแปดสิบห้า
เออ
เมื่อกี้เขาต่อเจ็ดสิบ
โอ้โหเจ็ดห้าไป เบิดไปอะไร
บอกว่าตอนนี้พี่ลงไว้เจ็ดเก้าเก้า
เออ เจ็ดห้าจบเลย สอนอะไรเนี่ยสอนอะไรเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่มีใครถามอะไรไปแล้วนะหิวข้าวแล้ว เร็ว
ที่ระเบียบ ที่ระเบียบ
นั่น แค่นี้นะ ถ้าไม่มีใครถามอะไรหนีแล้วนะ สวัสดี เฮ้ยคันนี้ไม่มารับดิ พอเสร็จก็ไม่มารับสีส้มเนี่ย
อันนี้อะพี่เออมาต่างจังหวัดน่าจะพรุ่งนี้
อ๋อ โอเคสวัสดีครับ